One, two, three, four.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเจอกับ Channel Ammcld อีกแล้วนะคะ วันนี้ที่ทุกคนเห็นเขาหน้าสดแบบนี้เพราะวันนี้จะมารีวิวสกินแคร์ครีมซองจากหมวดหมู่ #ใช้ดีบอกต่อ #ครีมซองเซเว่นแล้วก็ #ครีมซองนั่นเองค่ะทุกคน วันนี้ที่เขาจะมารีวิวนะคะ ก็คือครีมกันแดดนั่นเอง หลายๆคนนะคะ คงจะรู้ว่าช่วงนี้ประเทศไทยอยู่ในช่วงหน้าร้อน ซึ่งจะมีปัญหาเกี่ยวกับอากาศร้อนมลภาวะ แล้วก็แดดที่แรงมากๆ สิ่งที่เราขาดไม่ได้ในแต่ละวันเลยสกินแคร์ตัวสำคัญในแต่ละวันของเราเลยทุกคนก็คือครีมกันแดดนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเขาจะมารีวิวครีมกันแดดครีมซองที่บอกเลยว่า ราคาถูกพกพาสะดวกคุ้มค่า และก็มีประโยชน์ที่บอกเลยว่าเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็อยากจะมาบอกต่อทุกคนมากเลยค่ะ กับตัวนี้เลยค่ะทุกคน Clearnose ครีมกันแดดตัวนี้ค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงก็ไปรอดูกันเลยค่ะทุกคน
น้องครีมกันแดดครีมซองจาก Clearnose ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Clearnose UV Sun Serum SPF 50 PA ++++ ตัวนี้นะคะเป็นครีมกันแดดเนื้อเซรั่มที่ใช้ได้ทั้งกับผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลย แต่ว่าตัวนี้นะคะเขาจะใช้แค่กับหน้าแล้วก็คอค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะจะมาช่วยป้องกันมลภาวะจากแสงแดด Hybrid Sunscreen ให้ประสิทธิภาพการแสงแดดสูงถึง SPF 50 PA +++ เลย แถมตัวนี้นะคะยังช่วยปกป้อง แล้วก็สะท้อนแสงแดดนะคะ จากรังสี UVA 1 UVA 2 แล้วก็ UVB แถมตัวนี้นะคะเป็นสูตรกันน้ำ บางเบา กันเหงื่อทำให้สบายผิวนะคะ ใช้แล้วจะรู้สึกว่าไม่เหนอะหนะผิว เบาผิว แล้วก็ไม่วอกไม่เป็นคราบระหว่างวัน หน้าไม่มันไม่เยิ้มอย่างแน่นอน ช่วยควบคุมความมันได้ยาวนาน แล้วก็ไม่อุดตันผิวลดปัญหาสิว ใครที่เป็นสิวนะคะ ใช้ตัวนี้ไม่แสบไม่ระคายเคืองอย่างแน่นอนค่ะทุกคน ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะเขาผสานเซรั่ม 5 ชนิด ว่านหางจระเข้แล้วก็อะมิโน 15 ชนิด บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ หลังจากที่เราได้ฟังประโยชน์ของเจ้า Clearnose Booster SPF 50 PA บวกๆตัวนี้ไปแล้ว ต้องบอกเลยนะคะว่าน้องตัวนี้กำลังเป็น My Favorite ครีมซอง My Favorite ครีมกันแดดประจำใจของเขาตอนนี้เลย เนื่องด้วยราคาที่ถูกหาซื้อง่ายแล้วก็คุณค่าคุณประโยชน์ที่แบบว่าคับซองมากๆเลย ตัวนี้นะคะ นอกจากน้องเขาจะมาช่วยในเรื่องของการกันแดดทั้ง UVA UVB แล้วก็กันแดดได้ถึง SPF 50 PA บวกๆแล้วเนี่ย ตัวนี้นะคะยังจะมาช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันบนใบหน้า ลดปัญหาการอุดตัน ลดปัญหาการเกิดสิว แล้วก็แถมตัวนี้นะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยไม่ว่าจะเป็นคนผิวแพ้ง่ายหรือเป็นคนผิวหน้ามันนะ เพราะตัวนี้นะคะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ใช้แล้วนะคะ จะให้ความรู้สึกแบบว่าบางเบาไม่เหนอะหนะผิวสบายผิวบอกเลยว่า สามารถเติมหลังจากที่เราแต่งหน้าไปแล้วก็ได้แบบว่าตอนนี้แต่งหน้าแล้วใช่ไหมทุกคน สามารถหยิบครีมซองตัวนี้นะคะ ขึ้นมาทาเติมได้ระหว่างวันเป็นการป้องกันแดด แล้วก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองได้เลยบอกเลยว่าน้องตัวนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะทุกคน แถมตัวนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ง่ายๆที่ 7-eleven ใกล้บ้านทุกคนเลยนะคะ ราคาก็สบายกระเป๋าบอกเลยว่าคุณค่านี่คือคุ้มค่ามากๆเลย สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Ammcld ด้วย ไว้ครั้งหน้าเขาจะมีของดีอะไรมารีวิวอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมไปซื้อมาลองใช้กันนะคะ Clearnose ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ